เรื่องครับโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดกิจกรรม Kick Off ไถกบตอซางสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมครับเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมทำพร้อมกันนะครับ55 จังหวัดทั่วประเทศครับ ที่นี่เลยครับคุณผู้ชมที่บริเวณแปลงนาหมู่บ้านแม่กุ้งบกตำบลสันกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเองครับได้เดินทางมาเปิดกิจกรรม Kick Off ไถกบตอซางสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อม ซึ่งทางกรมที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมจัดขึ้นอีก55จังหวัดทั่วประเทศครับเพื่อสร้างความตระหนักให้กับเกษตรกรทำเกษตรกรรมโดยไม่เผาฟางและตอซางพืช ช่วยให้คุณสมบัติของดินนะครับไม่ถูกทำลายเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินและสามารถใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืนพร้อมช่วยลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 และลดพื้นที่เสี่ยงที่จะส่งผลต่อการเกิดภาวะโลกร้อน โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับพร้อมด้วยนายปราโมทยาใจอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภาคเอกชนผู้นำชุมชนหมอดินอาสาเกษตรกรและประชาชนไปร่วมงานครับ
ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าประเทศไทยประสบปัญหามลพิษทางอากาศสาเหตุหนึ่งก็เกิดจากการเผาในพื้นที่ป่าไม้และวัสดุทางการเกษตรเพื่อเตรียมแปลงปลูกในฤดูกาลถัดไปครับซึ่งเป็นการสร้างมลพิษทางอากาศนำไปสู่ภาวะโลกร้อนพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมและยังทำให้อินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารในดินถูกทำลายนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และให้บรรลุเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นศูนย์ภายในปี 2613 ตามที่ได้ให้คำมั่นไว้ในเวทีโลกครับ
และในโอกาสนี้นะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยฮะภาพแบบนี้เลยนะครับได้นำผู้ร่วมงานครับร่วมกันขับรถไถกบตอซางข้าวและเป็นการแสดงถึงสัญลักษณ์ให้เกษตรกรนะครับหันมากบ ตอซางข้าวและวัชพืชแทนการเผา จากนั้นครับได้ร่วมกันหว่านปุ๋ยเพื่อบำรุงดินก่อนทำการเพาะปลูกและเยี่ยมชมบูธนิทรรศการนะครับเกี่ยวกับเกษตรกรและเกษตรกรรมของหน่วยงานต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรนะครับพร้อมรับฟังปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือครับ